สวัสดี สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน เขาต้องว่าจังไง
ว่าแบบใดก็เลยเปิดช่องเนาะ ATT Channel เขาบอกไปไหม
โอ้โหอะไรนะขี่ไม้กวาด
เห็นคนแล้วบอกเขาด้วยนะ
โอ้โหเขาจะมองเห็นใครเนี่ย เธออยู่ไหนเนี่ยเขายังมองไม่เห็นเลยอะ
อ้าว ก็เราอยู่ในใจเธอไงเธอจะมองเห็นได้ไงล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดช่องหน่อยเปิดช่องหน่อยเปิดช่องหน่อย
สวัสดี สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน
เอา
เขาต้องว่าจังไง
ว่าแบบใดก็เลยเปิดช่องเนาะ ATT Channel เขาบอกไปไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง ATT Channel นะคะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็จะพาแฟนผมมาเล่นครั้งแรกนะครับ ว่าเราจะแบกผมจะแบกแฟนผมได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมจะแกล้งหรือจะอะไรก็รอชมคลิปกันเลยครับผม
อ้าวทำไมคนมี29คนอะเนาะ
ไม่รู้ครับ แบกเขาได้ไหมอ่ะ
แบกไม่ได้ ถ้าอยากให้แบกต้องขึ้นหลังนะ
ขึ้นหลังทำไม
เอาก็อยากให้แบกไง
เขาตัวหนักนะเฮ้ยอย่าเดินหนีดิ เดินหนีเดินหนี
เธอนั่นแหละเดินหนีเขาเธอบอกทำไม
<laughs>
<laughs>
ทำอะไรนี่
เธอหมอบดิอ้าว
มองทำไม
แล้วเขาจะหมอบทับเธอ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ขอติดไปด้วยนะจ๊ะ
มา รอบนี้อ่ะเดี๋ยวเขาจะพาเธอเอาที่หนึ่งให้ได้เลย ฉันจะพาเธอเอาที่หนึ่งให้ได้เลย
สู้ๆครับ
คิดว่าเขาทำได้ไหม
จะรอดู ทำได้เธอเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะทำตัวแบบ เอาไม่ให้แบบเป็นภาระจนเกินไป
ไม่เป็นไรครับทำเต็มที่ที่สุดพอ ถ้าเธอหัดเล่นเหรอ
ใช่
โอ้จบแล้ว
หัดเล่นใหม่
หัดเล่นแต่ของเติมโคตรเยอะเลย ไม่ใช่แล้ว
ๆคนมีตังค์ คนมีเงินเนาะ
จบแล้ว
โอ้โหอะไรนะขี่ไม้กวาดเฉย
<laughs> เอาก็ไม่กดพิ
เป็นแม่มดเหรอ
เศษครับ ไม่รู้จักเหรอไม่กดพิเศษอ่ะ ผม เขาไปแย่งจากแม่มดมาเขาโอ้โหแบบเผื่อจะได้ไหมไม่กดตัวนี้มารู้จักว่าแบบเหนื่อยมากอ่ะ ไปพอเขาเรื่องเถอะเขาเรื่องเถอะมา
เฮ้ย
มา
ไปไหนอะ
ดิทำอย่างงี้ขึ้นมา เนี่ย โอ้โหเธออย่าบังดิ <laughs> เธออย่าบัง ออกก่อนโอเค
เธอเขาเธอจะไปไหนเขาไปด้วยเอ้า
ดีดมาดีดมาดีดมาเลย
ดีดยังไง
กดดูอ่ะมันมีคำว่าใช้ปะ เออนั่นแหละ กดแล้วก็กดมาเลย
กดยังไงอะไปยังไงอะเธอ
อ่านดูอ่านดู
เธออยู่ไหนอะ
อยู่นี่แหละวิ่งมาวิ่งมา
ไหนไหนไหน
เห็นป้ายชื่อเปล่า
เห็นแล้วเห็นเขาเห็นเธอแล้วเขาเห็นเธอแล้ว
เออนั่นแหละ ดูป้ายชื่ออ่ะสีขาวอ่ะมันขึ้นอยู่บนหัวอยู่นั่นแหละเขาอยู่ตรงนั้นแหละ หาของ
เธอได้ปืนยัง
ได้ละได้ละ ระวังคนนะ เก็บปืนเรียบร้อยเลย
เธออย่าหนีจากเขาเด้อ
ไม่หนีครับ เขาต้องแบบปกป้องเธอให้ได้ครับ
นานเธอหนีแล้วนี่
ไม่ได้หนีครับ เขาบอกแล้วไงว่าเขาจะปกป้องเธอไง
ครับ
ไม่ต้องห่วงรอบนี้ เขาจะปกป้องเธอเอง
ปืนอะไรเล่นง่ายๆอ่ะเธอ
มันก็
แล้วทำไมเธอไม่เก็บปืนตัวนี้อ่ะ มันไม่ดีเหรอ
มันเก็บได้แค่สองกระบอกครับ
อ๋อทำไมเขาเก็บยาไม่ได้แล้วอ่ะเธอ
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม
เขาต้องเอาอะไรทิ้ง
ก็ดูในกระเป๋าดีว่าอันไหนไม่จำเป็นอ่ะก็ทิ้งเลย ถ้าอันไหนจำเป็นหมดก็วิ่งหากระเป๋าก่อนเพราะกระเป๋ามันเต็ม
อ๋อ โอเค เธออยู่ไหนอ่ะ
ดูชื่อดิบนหัวอะสีขาวอ่ะเห็นปะ ดู
อ่ะเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ดี อ่ะเก็บเอายาไหมมียายัง
อุ้ย หนีแล้วครับมีอันเดียวเขาหากระเป๋าก่อน
โอเคครับ รีบฟังแล้วเดี๋ยวคนมา ฟาเสร็จยังต้องพาไปไล่ยิงคนละ
ยัง ว่าเขาเห็น น้องเขาไม่เห็นกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวเขาซื้อให้มาเราเอาตามมาตามมา
ไหนอ่ะ
ตามมา เดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้ครับซื้อแล้วเก็บดิ
อ้าวซื้อได้เหรอ
ซื้อได้ซื้อได้มันต้องเก็บเหรียญอะเหรียญ
อ๋อที่มันเป็นเหรียญสีทองทองอะเหรอ
ใช่ใช่เก็บกระเป๋ายัง
เก็บแล้ว
เก็บปืนเลย เก็บยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เห็นคนแล้วบอกเขาด้วยนะ
โอ้เขาจะมองเห็นใครเนี่ย เธออยู่ไหนเนี่ยเขายังมองไม่เห็นเลยอะ
อ้าว ก็เราอยู่ในใจเธอไงเธอจะมองเห็นได้ไงล่ะ
อย่างนี้ต้องผ่าตัดหัวใจแหละ
ทำไมต้องผ่าตัดด้วยครับ
ก็อยากเจอเธอไง
เย็ดเขา <laughs> ไม่เจอหรอกครับ เพราะเราจะไปอยู่เพราะเขาจะไปอยู่ห้องที่สี่ของเธอไง
อ้าวเขาลงไงอ่ะ เรามีห้องเดียวนะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะเราไม่หลายใจไง
แล้วใครอ่ะอยู่ห้องเดียวแล้วใครเป็นคนอยู่ในห้องหัวใจห้องเธออะ
ก็เธอไงคะ
<laughs> น่ารักครับ ตามมาตามมา
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
นั่นตรงนั้นเนี่ยวิ่งตามเขาดิเห็นบนเห็นชื่อปะลองดูรอบๆดิมันจะมีชื่อบอกอยู่ เห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ดูดีๆดูดี
โอ้ น้องแต่เพิ่งวิ่งไปดิ
ๆรีบมาเร็ว
อ้าวรอด้วยดิ
โอ้โหเธอเดี๋ยวเขาจะป้องเธอไงเธอแบบยืนนิ่งๆก็แบบชนะไง เดี๋ยวเรายิงคนก่อนนะตามมาตามมาวิ่งตามมา อยู่นี่อยู่นี่
เอ้า ทำไมยิ่งวิ่งยิ่งห่างกันอ่ะ
ก็วิ่งมาดิวิดีโอ วิ่งมา
เธออยู่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเห็นแล้วเธอก็รอเขาก่อนเขากลัว
ก ดถือหมัดดิ
มันไม่มีอ่ะ มันมีแต่มีดอะเธอ
เออนั่นแหละถือนั่นแหละ ตามมา อยู่หลังเขาแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะปกป้องเธอเอง
ครับ เธอก็ระวังตัวด้วยครับ
มันเอาเขาไม่ลงหรอกครับ
อืม เธอเก่งไปหนึ่งสเต็ป
ก็นักแข่งเก่าครับ นักแข่งครับ
แข่งโอลิมปิกเหรอ
ไม่ใช่ครับ แข่ง
เธอรอด้วย
แข่งคนอื่นเพื่อมาแย่งเธอได้เฮ้ยอะไรวะ เออ อะไรวะอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวคิดก่อน
หยุดเถอะ
แข่งกับคนคุยเธอไงเฮ้ยคนระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หลังหลังไว้หลัง มาอยู่หลังไอ้วอไว้ เออตรงนี้แหละ เดี๋ยวเขาจัดการมันเอง
สู้ๆครับ
โดดลงละ
เฮ้ยแล้วเธอมันมาทาง
แล้วครับ เดี๋ยวมันมีเพื่อนอยู่
โอ้โหเธอสุดยอดเลย
มายิงมันเลยมายิงมันเลยซ้ำมัน มาอาจยิงเธอไงเนี่ยดูนานไว้เต้นเต้นใส่มันเต้นใส่มัน
ไหนนะ เป็นยังไงอ่ะ
เต้นไม่เป็นด้วย รูปอมยิ้มอ่ะเห็นปะ เฮ้ยคน
อืม
นึกว่าคนโอ้โห บอกมันเต้นใส่มัน
อ๋อเขาให้แล้ว
โอ้โหเธอก็มาเต้นใส่มันแหละโอ้โหจบละ
นี่ไงเขาเต้นแล้ว
ไหนไหน เต้นสิ <laughs> เต้นท่าอะไร <laughs> รวยเกินไปปะเรา
รวยเกินนะครับน้อง
หาเพื่อนมันต่อหาเพื่อนมันต่อ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ตามมาตามมาวิ่งตามเข้ามา
ๆกำลังตามมาตามเธอไม่ทันนะ
กดอย่าถือปืนวิ่งนะมันวิ่งช้า เดี๋ยวมีคนดีดไปอ๋อน่าจะตัวนี้มั้ง เดี๋ยวขอดูมันนะ ใช่ ตามเข้ามาตามเข้ามา เฮ้ยมีคนโดด
ครับกำลังครับเฮ้ย
อะไรอะไรโดดวะ
อยู่ไหน
ไม่น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับ
เธอจะพาเขาไปไหนเนี่ย
ฮะ
ขอกินได้ไหมขอกินได้ไหม
กินดิ
กินเห็ด
พาไปอยู่ในหัวใจเราไง
ไปเลยครับไปเลยนี่
<laughs>
เดี๋ยวมีคนอื่นมาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่เธอลายใจมาก
ฮะ
เธอลายใจ
หลายใจตรงไหนอะ
ทุกตรงเลย
มีใจเดียวครับมีให้แค่ชมพู่คนเดียวครับ
ไอ้ยี่จีบสาว
ก็จริงครับ ดูเขาทำอะไรให้ดู
อะไร
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆดูนะ หนึ่งหนึ่ง
อะไรเนี่ย
เนี่ยเขามอบให้เธอเลย
ไอ้ เขาต้องทำท่าไหนอ่ะ
ใจทั้งหมดที่เขามีเพราะเขายกให้เธอเป็นคนเดียวหมดแล้วไง
เอาแล้วเธอไปไหนเธอไม่รอเขาอ่ะ
วิ่งตามมาเดี๋ยวคนยิง หาคนเนี่ยมันไม่มีคนให้ยิงเลยน่ะ ตามมาตามมาเธอ วิ่งช้ามากเลยอ้วนเอ้ย
เอ้า
เป็นไร
เอ้า
เป็นไร
เธอวิ่งกลับไปกลับมาอยู่
มันเป็นสเต็ปครับ
สเต็ปอะไรเนี่ย
มันคนได้ยิงไม่ยิงยิงไม่โดนหัวไง ต้องวิ่งซิกแซก เจ้าบ่ฮู้จักบ่ ให้แล่นซิกแซกซิกแซกเจ้าบ่ฮู้จักบ่ฮะ
คอยบ่ฮู้จักดอก
โอ้ยเจ้าไอ้เนาะ
อุ้ยเธอขี่มอไซค์ไหม
มาดิ
แวนแวน
เธอขึ้นหลังเลยเขาขับให้ เด็กแว้นเก่าครับเด็กแว้นเก่าครับ เดี๋ยวชนเลยเนาะ
เธอดับโทรศัพท์เมื่อกี้นี้โทษที
อ๋อ ผลไม้ชมพู่ ชื่อเพราะเกิน
ชื่อน่ากิน
เดี๋ยวมีคน
ต้องบอกว่าชื่อน่ากินเธอตั้งไอ้วอให้เขาดีๆไปครับ
ต้องไป อะไรนะเดี๋ยวเข้ามา
ครับ รีบมาด้วย
วิ่งตามมาก็ได้มา
ฮะไม่อยู่ไหนแล้ว
วิ่งตามมาดูเดี๋ยวมีชื่ออยู่
ค่ะเขากำลังไป เธอ
ก็สองตัวเลยวะ
สองตัวเลยเหรอ ไม่ใช่นะเธอ ตั้งไอ้วอไปเขาด้วยนะ
ระวังระวัง อยู่หลังไอ้วอลไว้ระวัง นั่งลงหลังไอ้วอลไว้
อ๋อเธอเก่งมากเลยครับ
ล้มหนึ่ง ลองนะ
ครับมันอยู่ทางเขาเหรอ
ใช่ตัวหนึ่งโหคนเยอะแล้วมาก ตรงนี้คนโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเธอ เธอต้องปกป้องเขานะ
ได้ครับ มันตายเพื่อนมันตายแล้วว่ะ
เธอมาเอายาไหม
ครับ ตายหนึ่งครับ วิ่งตามเข้ามาเถอะ
นี่ไงเหรอ
ใช่ใช่ ยิงไม่ติดหัวเลยว่ะ
เธอไปไหนอ่ะ เธอมีคนขี่รถ
อยู่หลังไอ้วอลไว้ระวัง อุ้ยอุ้ยพอโดนชน
ไหนไอโว
มัน
อุ้ย
เฮ้ย เขาโดนชนว่ะ โอ้โห โดนรถชนโอ้โห โคตรโกงอ่ะครับ โอ้จบแล้ว
ทำไมไม่ลงมายิงกันนะเออ
ใช่โอ้จบเลยว่าจะเอาที่หนึ่งโอ้โห
อุตส่าห์ออกสเต็ปยิงเลยนะเนี่ย
ใช่ ปิดคลิปให้เขาหน่อยดิเธอ ออกมายังออกมายัง ออกมายังครับฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลยังไม่ได้ยินอ่ะฮัลโหลฮัลโหล เปิดไมค์หน่อยฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วปิดคลิปให้หน่อยครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะถึงจะกากแต่ก็รักนะ
อ๋อโอเคครับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นยังไงก็รอชมเลยนะครับรอบหน้าผมบอกเลยครับว่าผมจะต้องทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับขอบคุณครับบายครับ
บ๊ายบาย บายค่ะ